ไหวไหมเนี่ย
มาไหวไหมครับ <laughs> ดูมาค้ามขึ้นมาลูก
เอ้ยขึ้นดีๆไป
ขึ้นมาโอ้โหทุกคน <laughs> ดูเอาครับเอาว่าไงครับแม่มัน ตัดสินใจไปไม่ไป จะไปไม่ไปตกลงไปครับทุกคนงั้นก็ตามกันไปดูครับ ดูนะครับบันไดแต่ละขั้นครับทุกคนโอ้โหผมเห็นแล้วผมก็ ขึ้นได้3ขั้นครับ <laughs> ทุกคน เมื่อยซะแล้วผม <laughs> เอาตามไปดูม้าดีดผมนู่นบนสุดแล้วครับโอ้ โห ครับทุกคน <laughs> ดูดิครับ ขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้ว <laughs> ดูนู่น ยังชันอยู่เลย <laughs> จะรอดไหมเนี่ยโอ้โห มาครับมาลุ้นกันต่อครับ อ๋อ มีลิงด้วยครับทุกคน <laughs> ดูสิครับนู่นไปแล้ว เพิ่งเห็นครับว่าภูเขาลูกนี้ก็มีลิงด้วย แต่อยากจะบอกว่า ดูนะครับ <laughs> นู่นครับทุกคน โอ้โหชันแค่ไหนขอแนะนำนะครับ ถ้าใครกลัวความสูง คงต้องหาที่พิงให้ดีๆก็แล้วกัน ป้ายแรกครับทุกคนครับ ฟังเสียงเอาขอดูหน้า คุณหน้าหน่อยแม่มันเป็นไงบ้าง ดูม้าดีดกันแล้วทุกคน ม้าดีดผมยังสดใส ยังไปต่อได้อีก
พ่อ
โอ้
อีก 900
ตัว ฮะ
970 เมตร
900เลยเหรอ โอ้ตาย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  เอา ดูครับทุกคนไปกันครับ โอ้โหแต่ก็ดีนิดนึงนะครับทุกคน <laughs> คือทางเขาก็มี นะครับมีราวให้จับทั้งสองข้างนะครับ ให้กับทั้งสองข้างก็ง่ายแก่การสะดวกในการจับแล้วก็ ขึ้นบันไดขึ้นมานะครับ แต่ถึงยังไงก็ ชัน ได้เรื่องอยู่เหมือนกันครับทุกคน ฟังเสียงครับโอ้โห แล้วก็มาถึงครับ ระยะทาง ประมาณ กี่เมตรไม่รู้แต่ผมรู้สึกเหมือนสัก 4-5 กิโลเลยครับทุกคน ถึงหรือยังนะแม่มัน ฮะ โอ้โหหนูโอ้ มาดีดผมครับทุกคนโอ้ ไหนดูสิ
โอ้ ไปอ่านดูแล้ว
ครับผมทุกคนครับก็มาถึงแล้วนะครับ
ไม่ถึงที่
มาดูรอบๆครับ นี่สถานที่แรกครับทุกคนตกลงยังไม่ใช่เจดีย์นะครับองค์ดำองค์ขาวที่ นะครับดูแล้วน่าจะเป็นป้อมปราการนะครับทุกคน ป้อมปราการเพราะเห็นมีป้อมเห็นมีกำแพง แล้วก็มีปืนใหญ่ด้วย นะครับแล้วก็ประวัติความเป็นมานะครับ ประวัติความเป็นมา โห ดูทิวทัศน์รอบๆครับทุกคน ดูทิวทัศน์ <laughs> ดูแม่มันครับทุกคน <laughs> โอ้ คงไม่ต้องพูดครับ แต่ข้างบนครับทุกคนวิวสวยนะครับ วิวสวยมาก นะครับถ้าใครขึ้นมาถึงได้ก็เหมาะแก่การมาถ่ายภาพสวยๆ นะครับวิวธรรมชาตินะครับเห็นทะเล นะครับมองเห็นไกลๆก็นู่นนะครับหัวพญานาคครับทุกคน นะครับแล้วก็มีธงชาติไทยติดนะครับ
หัวพญานาค
เป็นกำแพงกรอบสี่เหลี่ยมครับทุกคนนะครับมีเป็นช่องๆเพื่อให้เข้าออกได้ นะครับสันนิษฐานนะครับ น่าจะเป็นป้อมปราการนะครับน่าจะเป็นป้อมปราการไม่แน่ใจว่า สร้างขึ้นตั้งแต่ปีไหนนะครับทุกคน ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมลองหาข้อมูลดูนะครับ แต่สิ่งเดียวที่บอกได้ว่าเหนื่อย <laughs> และนี่ก็คือท่าแพครับทุกคนท่าแพมีเรือบรรทุกรถ นะครับเรือบรรทุกรถเพื่อที่จะข้ามฝั่งนะครับไปยังเมืองสงขลานั่นเองนะครับทุกคน โห แต่ถือว่าขึ้นมาเหนื่อยไหมเหนื่อยครับถามว่าเหนื่อยไหมแต่เห็นแล้วคุ้มค่าครับทุกคน เห็นแล้วคุ้มค่ามาก นะครับ นู่นครับพอหายเหนื่อยก็เซลฟี่ทันทีเลยแม่มัน <laughs> โอ้ สวยครับทุกคนสวยงามมากนะครับ พอดูป้ายเขาแล้วนะครับ สร้างขึ้นนะครับตั้งแต่สมัยนะครับ พุทธศตวรรษนะครับ ที่22ถึงนะครับ23นั่นเองนะครับ แล้วนะครับ กรมศิลปากรนะครับได้ขึ้นทะเบียนโบราณสถานนะครับของเมืองเก่าสงขลานะครับในราชกิจจานุเบกษานะครับเล่มที่52ตอนที่75นะครับ ปีนะครับ2478นั่นเองนะครับทุกคน
ไปป้อมเก้า
คร่าวๆ อะไรนะลูก
ไปป้อมเก้าก่อน
ไปป้อมเก้าเตี่ยเอาไปครับทุกคนนะครับม้าดีดผมบอกว่าจะไปต่อแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่สวยนะครับทุกคนแนะนำเลยถ้าใครอยากจะมานะครับแต่ว่าไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ไม่มีนะครับร้านค้าร้านขายอะไรไม่มีถ้าทุกคนจะขึ้นมานะครับก็คงต้องพกพากันมาเองครับโดยเฉพาะน้ำ นะครับเครื่องของกินนะครับ ถ้าพาขึ้นมาได้ก็ดีครับทุกคน นะครับนี่ครับก็คือเส้นทางที่เราจะไปกันต่อนะครับเป้าหมายที่2นะครับแต่แนะนำนะครับถ้าเป็นผู้หญิงนะครับแนะนำอย่ามาคนเดียว นะครับเพราะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็ไม่มีใครเดิน มาเที่ยวมากนักนะครับ แนะนำเลยนะครับถ้าจะมาให้มาเป็นกลุ่มก้อนนะครับทุกคน
หอมไข่เจียวไหม
ไข่เจียวไหน
ไปนะครับสู้กันต่อไปครับทุกคน
เริ่ม
ดูครับหนทางไม่แน่ใจว่ายังอีกยาวไกลไหมแต่ว่าม้าดีดของเราครับยังมีแรงเหลือเฟือ วันนี้ไม่รู้ไปกินอะไรมาแต่ก็หลายอย่างแล้วครับ <laughs> เอาเลย ดูนะครับทุกคนนะครับเอาแล้วครับนู่น <laughs> ยังสดใสเหมือนเดิมครับทุกคน ดูถนนแล้วนะครับ ก็จะเป็นถนนหินลูกรังขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับก่อหินลูกรัง เดินต้องระวังหน่อยนะครับทุกคน อาจเท้าอาจจะแพลงกันได้ ไม่แน่ใจว่าด้านหน้าเป็นสามแยกหรือเปล่าทุกคน ไปดูกันครับ สามแยกครับทุกคนแต่ว่า ผมว่าน่าจะคงไปเส้นนี้ครับไม่มีป้ายบอก ทางยังชันไปเรื่อยครับทุกคน ขึ้นเขาต่อไปแม่นครับลูก สามแยกครับ ดูครับแม่มัน ฮะเป็นไงบ้างแม่มัน ยังไหวอยู่ไหม <laughs> ถอดเสื้อแล้วครับถอดเสื้อคลุมแล้วเอาระวังครับลูก เอาไปกันครับ ดูครับ บริเวณโดยรอบครับทุกคนขึ้นสูงมาเรื่อยๆ โอ้ โห ผมก็จะลื่นเหมือนกันครับ มัวแต่ถ่ายบันทึกภาพ ให้กับทุกคนดู <laughs> เกือบล้มไปแล้ว พอขึ้นมาถึงด้านบนครับก็จะเป็นหินนะครับแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย นะครับทุกคน
แม่
นี่ครับ
ดูไม่ก่อยก่อน
ไหนครับ โอ้ยแม่มัน <laughs> จะไหวไหมเนี่ย ครับทุกคน ขึ้นมาได้หนึ่งระดับ ว่าไงเมีย ไปตัดยางรอดไหมเราคืนนี้ ครับอ๋อครับทุกคนครับมีศาลาพัก โอ้นู่นหมาดีดผมนั่งคอยอยู่แล้ว โอ้ เอาเข้าไปครับทุกคน มีศาลาให้พัก โอ้ สุดยอดครับ นี่นะครับผมว่าต้องพาน้ำมาด้วยครับทุกคน ไม่งั้น โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำก่อนครับทุกคน เอาละครับม้าดีดเราครับ ค้นหาอะไรแล้วในกระเป๋า โอ้น้ำดื่มนี่เองครับทุกคนโอ้เป็นไงลูกเมื่อยปะครับ เมื่อยยังไปไหวปะฮัม ไปไหวสู้ปะลูกสู้ปะสู้อ๋อ เอาแม่มันไหวไหมลูก ฮะไหวไหมแม่มัน
ไหวเลย
ไหวโอ้เสียงอ่อยๆครับทุกคน
ลอตเตอรี่พ่อไปไหนแล้วอ่ะ
เอา ก็ให้แม่มันไปแล้ว ดูครับเหนื่อยขนาดนี้ <laughs> มาดิดเรายังมีอารมณ์ เอาของเล่นมาเล่นอยู่อีกครับทุกคนโอ้สุดยอด สุดยอดมากสุดยอดมาก <laughs> ยังไหวอยู่ไหมลูก ยังไหวครับยังไหว ไปต่อครับทุกคนหลังจากที่พักผ่อนให้หายเหนื่อยแล้ว มาลุยกันต่อครับดูว่าเป้าหมายต่อไปของเรา นะครับที่เหลืออีกกี่เมตรกี่กิโล นะครับพอมาถึงจุดนี้ก็ยังมีป้ายบอกนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นป้ายอะไรทุกคน นี่ครับ เอาไปต่อครับ ไปเลยไปเลยโอ้หมาดีดเราอยู่ถึงไหนแล้วหมาดีดเรา โอ้โหนู่นครับทุกคนไปครับไปไป ดูครับทุกคน เป็นไงครับเมื่อยป่ะครับ โอ้ย เมื่อยตีลูก ดูทุกคน ดูทาง รอแม่มันอยู่ครับตอนนี้ยังไม่เห็นวี่แววเลยไม่รู้ถึงตรงไหนแล้ว นุ่นครับทุกคน แม่กับบอกหามาแล้ว แนะนำนะครับทุกคนถ้าจะมาที่นี่นะครับ เจดีย์หลวงพ่อดำหลวงพ่อขาวนะครับ ให้ใส่รองเท้าผ้าใบมาหรือรองเท้ารัดส้นนะครับ เผื่อ เกิดอะไรนะครับก็จะได้ เท้าก็จะได้ไม่เป็นแผลเอานะครับ ทุกคนหรือสะดุดล้มอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ยังเดินกันต่อครับทุกคน ฮอดหรือยังหาม โอ้จะถึงเป้าหมายแล้วครับทุกคน โอ้น่าจะคงเป็นข้างหน้าครับอีกประมาณสัก100 เมตรครับทุกคน ไป แล้วก็มาถึงครับทุกคน นี่ครับ เจดีย์องค์ขาวองค์ดำครับทุกคน ดูครับ แม่มันเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างครับ โอ้ทุกคนดูโอ้ ปล่อยให้แม่อันพักผ่อนไปก่อนนะครับทุกคนมา เรามาดูครับ นี่ครับป้าย เจดีย์องค์ขาวองค์ดำนะครับบนเขา ค่ายม่วงนั่นเองครับชื่อเขา เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับ ไปชม สถานที่รอบๆโดยรอบ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้เราก็ยังอยู่ข้างกำแพงครับใต้กำแพงอยู่ นะครับทุกคน ไปต่อครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ทางขึ้นอยู่ตรงไหนครับทุกคน นี่ครับข้างบนนะครับ เป็นเจดีย์ นะครับถ้าเราเข้ามาถึงนะครับเจดีย์ขาว ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายของเรานะครับ แล้วส่วนเจดีย์ดำอยู่ฝั่งขวานั่นเองครับทุกคน นี่ครับทุกคนก็คือทางขึ้นเจดีย์ครับ มีบันไดให้นะครับทุกคน มีบันไดให้ นะครับเราก็ขึ้นมา
ถึงแล้ว
ครับ ขึ้นมาครับมีบันไดสองขั้นสองชั้นไม่ใช่สองขั้นครับทุกคนแล้วก็มีป้ายบอกนะครับ มีป้ายบอกนะครับ อ๋อเป็นป้อมนั่นเองครับทุกคน นี่ครับ รายละเอียดโดยรวมครับเป็นป้อมหมายเลขที่10นะครับทุกคน
นะ
เมืองสงขลาเก่าสมัยอยุธยา นะครับสมัยอยุธยาครับทุกคน
เย้ ภารกิจนี้จบแล้ว
ยกทัพมานะครับครั้งแรกนะครับตีทาเมื่อพ.ศ. 2376 นั่นเองครับทุกคน โหเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ครับ เป็นนะครับสถานที่โบราณแห่งหนึ่งเลยครับทุกคน นะครับสูงมากเนี่ยครับ สำหรับผมแล้วนะครับขึ้นมาแล้วก็ถือว่าคุ้มค่านะครับทุกคน คุ้มค่ากับการเหนื่อย คุ้มค่ากับการที่เราจะเดินขึ้นมาดูนะครับ มาดู นะครับว่าสมัยก่อนนะครับ บรรพบุรุษเราทำอะไร นะครับ ชี้วัดได้ นะครับ กับสิ่ง โบราณเหล่านี้ได้นะครับ ทุกคน แล้วก็มีอีกป้อมหนึ่งครับ ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เป็นป้อมหรือเป็นแท่นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าว่าเป็นแท่นวางปืนใหญ่ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ทุกคนว่า ใช่หรือไม่นะครับ เป็นวงกลมนะครับ หน้าแล้วก็หลัง นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ แต่เป็นน่าจะเป็นวัตถุโบราณนะครับ สร้างไว้ไม่แน่ใจนะครับเนี่ย อันนี้คือเจดีย์องค์ดำนะครับ เจดีย์องค์ดำ โอ้นะครับ ทุกคนแม่มันฟื้นแล้ว เย้ดีใจจังมาเร็วแม่มันมาเร็ว <laughs> นะครับนี่ครับก็คือ นะครับสถานที่นะครับ พร้อมกับคลิปโดยรวมนะครับ ของเจดีย์องค์ขาวแล้วก็องค์ดำนะครับ สถานที่ตั้งนะครับ ตั้งอยู่ท่าแพ นะครับ ท่าแพนะครับท่าแพ นะครับ ใครจะขึ้นมาก็อย่างที่ผมเคยแนะนำไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่าจะต้องเตรียมอะไรมาบ้างครับ ทุกคน ว่าจะต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
ไม่ก็จะ
สวยครับสะอาดสะอ้านนะครับสะอาดสะอ้านระดับหนึ่งนะครับ ดูแล้วก็น่าจะมีเจ้าหน้าที่มาบูรณะ นะครับ มาทำความสะอาดอยู่บ้างนะครับ ตลอดเส้นทางจนถึงสถานที่นั่นเองนะครับ ทุกคน เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็ เที่ยวชมพอสมควรแล้วก็จะเดินทางกลับนะครับ ไปไหนต่อค่อยว่ากันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ FC ทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ แล้วก็ชมคลิปนี้จนจบนะครับ คลิปนี้ยาวพอสมควรนะครับ ยาวพอสมควร 10 กว่านาทีเลย ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ดูติดตามแล้วก็ดูจนจบ นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ต้องจ่ายตังค์
มีแถมครับทุกคน มีแถมครับ นู่นทุกคนดูทิวทัศน์ครับ ทิวทัศน์ของเขานะครับ ถ้าใครมีกล้องความละเอียดสูงนะครับ ก็น่าจะชัดกว่าของผมนะครับ ของผมยังเป็นมือสมัครเล่นอยู่นะครับ ได้มาเที่ยวได้มาชมก็อยากให้ FC อยากให้ทุกคนได้มาเห็นกัน นะครับ แล้วก็ได้ตัดสินใจกันนะครับว่าจะมาเที่ยวกันไหมจะไปเที่ยวไหนกันดี พอมาเห็นคลิปผมลงให้มานี่ดูนะครับ ก็ช่วยเป็นการตัดสินใจได้อย่างหนึ่งนะครับ ไปจริงครับคราวนี้ครับ ขอบคุณ FC ทุกคนครับ สวัสดีครับ